สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ หน้า 39ก่อนจะทำหน้า 39 เดี๋ยวเราดูหน้า 38 หน่อยนึงเนาะ ที่ครูฝากนักเรียนทำข้อ 2 3 4 5 ครับ ข้อ 2 3 4 5 ก็ครูจะทำข้อที่ข้อ2 3 4 6 เนาะ เดี๋ยวครูทำข้อ 6 ให้ดูข้อหนึ่งนะ โอเคนะครับ ก็ใครทำมาแล้วก็ลองเช็คนะครับว่าตัวเองถูกหรือเปล่านะ ข้อ 6 เนี่ย ก็จะได้ว่าเป็น log n ลบ 5.1314 ก็แยกออกเป็นลบ 5 ถูกไหมลูก ที่บวกอยู่กับลบ 0.1314 ถูกไหม ดังนั้นลบ 5 นี่ทำไงครับ ก็ลบเพิ่มอีก 1 ใช่ไหมครับ ที่บวกกับลบ 0.1314 ไอ้ตรงลบ 5 ที่ลบเพิ่มไป 1 ไอ้ตรงนี้ก็ต้องบวกกลับมา 1 ถูกไหมครับ เพื่อให้ค่าเท่าเดิมนะ ดังนั้นเราจะได้เป็นลบ 6 ที่บวกกับ แล้วลบ 0.1314 บวกกับ 1 นะครับ ตรงนี้จะได้เป็น 0.8686 ลบ 6 เนี่ยเกิดจาก log 10 กำลังลบ 6 ถูกไหม บวกอยู่กับ 0.8686 0.8686 นักเรียนก็ไปเปิดตาราง log ครูไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไม่ นักเรียนก็ไปเปิดเอานะครับ ว่า 0.8686 เนี่ย มันเท่ากับ log อะไร ไปเปิดดูเอานะ ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนไปเปิดมาแล้ว ไอ้ 0.8686 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 7.39 นะครับ 7.39 นะ 7.39 มันคือ log 7.39 โอเค ฝั่งซ้ายนี่คือ log n นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า log n ของเราก็จะเท่ากับ log 7.39 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมื่อเทียบกันแล้ว log กับ log n กับ n เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่า n ของเราก็จะเท่ากับ 7.39 คูณ 10 กำลังลบ 6 ครับผม โอเคนะครับ ก็ข้อที่เหลือฝากนักเรียนไปทำเอานะ เดี๋ยววันนี้เราต่อข้อหน้าที่ 39 นะครับ ก็เป็นแบบฝึกจากที่เราทำมาแล้วนะครับ ก็ลองทบทวนดูนะครับ ลอน ถ้าเกิดนักเรียนเจอ ln a ln a หมายถึง log a ฐาน e ถูกไหมดังนั้น ln ก็คือ log ฐาน e เนาะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันก็เหมือน มันเป็น ln หมดอะมันก็เหมือนเป็น log ฐาน e หมดอะ ถูกไหมครับ มันก็เหมือนเป็น log ฐาน e แสดงว่าไอ้ตรงที่มันบวกกันอยู่ ซึ่งก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ก็สามารถที่จะเอาตัว log มาคูณกันได้ ถูกไหมครับ ส่วนไอ้ตัวที่หารก็คือตัวนี้ก็เอา 6 มาหาร เนาะ เอา 6 ตัดนี่เหลือ 3 เอา 3 ตัด 75 ไปซะ นั้นก็เหลือ ln 25 ถูกไหมครับ และก็จะได้ว่า ln 25 นี้ก็หมายถึง log 5กำลัง 2 ฐาน e ถูกไหม log 5กำลัง 2 ฐาน e โอเคนะครับ ครูเปลี่ยน 25 เป็น 5กำลัง 2 นะ ต่อนะครับ ดังนั้นครูจะว่ามันเท่ากับ ครูก็ปัดไอ้เลข 2 ที่อยู่ด้านบนลงมา มันก็เลยเป็น 2 log 5 ส่วนด้วย log e log 5 นั่นเองก็ไปเปิดตาราง log ครับ log 5.00 นะครับ ก็ไปเปิดตาราง log ซึ่ง log 5.00 ก็จะมีค่าเท่ากับ ไปเปิดเอานะ log 5.00 ได้ 0.6990 ก็เลยเป็น 2 คูณกับ 0.6990 ส่วนด้วย log e ซึ่ง log e เราทราบอยู่แล้ว log e เหมือนเป็นค่าคงที่ค่า 1 มีค่าเท่ากับ 0.4343 ถูกไหม ก็แทนไป 0.4343 โอเคนะครับ โอเคนะ ครูไปต่อนะครับ ต่อข้อที่ 2 ข้อที่ 2 จะทำข้อที่ 2 เนี่ย ต้องมีความรู้ว่า เรามีความรู้ว่า a ยกกำลัง log b ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ b ถูกไหมครับ ไอ้ b ที่พูดถึงก็คือตัวนี้กับตัวนี้ เนื่องจากว่า a กำลัง log ฐาน a มันตัดทิ้ง ถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ของเราจะได้ว่ามันคือ e ยกกำลัง 2 ln 5 คูณกับ e ยกกำลัง 3 ln 2 ลบกับ 2 คูณกับ ขอโทษที คูณกับ e ยกกำลังลบ 2 ln 10 โอเคเนาะ ดังนั้นครูปัด 2 ขึ้นไป มันก็เลยเป็น e ยกกำลังปัดขึ้นไปไอ้ ln ครูเปลี่ยนเป็น log ฐาน e กับ โอเคไหม ปัด 2 มา 2 ก็จะเป็นเลขชี้กำลังของ 5 มันก็เลยเป็น log 2กับ5กำลัง 2 ฐาน e ที่คูณอยู่กับ e ยกกำลัง log 2กำลัง 3ฐาน e โอเคนะ ต่อมาอันนี้แยกส่วนออกไม่งงเนาะ แยกมันออกนะ อันนี้ก็เปลี่ยนจาก ln ให้อยู่ในรูป log ไอตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า ก็เหมือนอยู่หน้า log อะก็ไปปัดให้เป็นเลขชี้กำลังนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ e ยกกำลัง log 10กำลังลบ2ฐาน e โอเค e ยกกำลัง log ฐาน e ก็จะตัดทิ้งหมดเลยถูกไหมครับ นั้นก็เหลือ5กำลัง2คูณ2กำลัง3คูณ10กำลังลบ2ถูกไหม ต่อนะ ดังนั้นครูก็จะได้ว่ามันเท่ากับ 25 คูณกับ 8 ไอ้10กำลังลบ2ก็เป็น1ส่วน100ไปนะ เอา 25 ตัด100เหลือ 4 งั้นมันก็เลยเป็น 8 หาร 4 ข้อนี้ก็เลยตอบ 2 โอเคนะครับ ไปต่อข้อที่ 3 นะ ข้อที่ 3 ตรงนี้ถ้าเกิดครูสลับเศษส่วนตัว log กับฐาน log จะสลับที่กัน ดังนั้นมันก็เลยมีค่าเท่ากับ log 2ฐาน e ที่บวกอยู่กับ log 10ฐาน e ลบ ln 10 ln 10 ก็หมายถึง log 10ฐาน e ใช่ไหมครับ เราก็สังเกตเห็นว่าเนี่ยมันเป็น log ฐาน e เหมือนกันหมด ดังนั้นถ้าเกิดมันเป็น log ฐานเดียวกันก็สามารถที่จะเอาตัว log ในกรณีที่บวกกันก็เอาตัว log ไปคูณ ไอ้ตรงที่ลบก็เอาตัว log ไปหาร ใช่ไหม เอาตัว log ไปหาร อย่าลืมทั้งหมด ขอโทษทีลบ10ทั้งหมดฐาน e อยู่ ดังนั้น 10 ตัด 10 ทิ้งไปก็เลยเหลือเท่ากับ log 2ฐาน e ใช่ปะ log 2ฐาน e ครูก็แยกออกเป็น log 2ส่วนด้วย log e log 2นักเรียนก็ไปเปิดตารางออกมานะครับ log 2ตารางอยู่ท้ายชีตนะลูก log 2ก็คือ log 2.00 ไปดูตรง 2.00 นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.3010 0.3010 โอเคนะครับ ส่วนด้วย log e เป็นค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 0.4343 โอเค ตอบอยู่ในรูปนี้ครูก็โอเคแล้วนะครับ อ้าว ไปต่อนะ ข้อถัดมา ข้อที่ 3 ลำดับแรกครูปัด 3 มาไว้หน้า ln ก่อน มันก็เลยเป็น 3 ln e ถูกไหมครับ ที่บวกอยู่กับ e ยกกำลัง log ฐาน log 2 log 2ครูเปลี่ยนเป็น ขอโทษที ln 2 ln 2ครูเปลี่ยนเป็น log 2ฐาน e ลบ ln 1 ln 1ก็เหมือน log 1ฐาน e อะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็น3 ln e ln หมายถึง log ฐาน e ใช่ไหม งั้น ln e เนี่ย มันก็เหมือนเป็น log e ฐาน e อะเนาะ ที่บวกอยู่กับ อันนี้ e ยกกำลัง log ฐาน e ตัดทิ้งไปเหลือ 2 นะ แล้วก็ลบกับ log 1ได้ 0 จำได้ไหม log 1ไม่ว่าฐานอะไรก็แล้วแต่ log 1จะมีค่าเท่ากับ 0 เสมอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว log กับฐาน log เหมือนกันก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 เนาะ แล้วก็บวกกับ2ลบ0นั้นข้อนี้ก็จะตอบ 5 โอเคนะครับ เหมือนเป็น3บวก2เท่ากับ 5 นะ โอเค อ่ะ ไปต่อ แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะจำหน่อยเนี่ย มันก็ไม่ได้จำยากนะครับ นักเรียนก็จำว่า ln e เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เช่นเดียวกันนักเรียนไปเจอ log 1ไม่ว่าฐานอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีค่า 0 ดังนั้นไปเจอ ln 1ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ 0 เหมือนกัน โอเคนะครับ โอเค ครูไปต่อนะครับ ต่อมาเขาถามว่า e กำลัง 20 เนี่ย เป็นจำนวนที่มีกี่หลัก ก็ถ้าจำได้มันก็เหมือนที่เราทำไปข้อก่อนนั้นนะ e กำลัง 10 หรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ เราก็จะไปพิจารณา log e กำลัง 20 log e กำลัง 20 ถ้าเกิดครูปัด 20 ลงมาข้างหน้ามันจะเป็น 20 log e แล้วก็เป็น 20 เนื่องจาก log e เป็นค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 0.4343 เอา 20 คูณ 0.43 ได้ 8.683 โอเค ฝั่งนี้มันก็จะเป็น log e กำลัง 20 log e กำลัง 20 ไอ้ log ที่ไม่เขียนฐานนี่คือฐาน 10 ถูกไหมครับ ก็เหมือนกฎเกณฑ์การเปลี่ยน log ให้อยู่ในรูปของ exponential นะครับ หรือว่าการแก้สมการ log มองเป็นแบบนั้นก็ได้ เราจะดึงตัว log ลงมาและไอ้กำลังไอ้ฐาน 10 เนี่ยมันจะดันฝั่งนี้ขึ้น ดังนั้นก็จะเป็น e กำลัง 20 เท่ากับ 10 กำลัง 8.683 อ้าวครูขอโทษนักเรียน 686 ครับ โอเค ดังนั้น เพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่า e กำลัง 20 จะเป็นตัวเลขที่มีกี่หลักครับ เวลาถามมีกี่หลักหมายความว่ามันอาจจะมีตัวเลขเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทศนิยมอีกเยอะแยะมากมายงั้นคำถามว่ามีกี่หลักหมายถึงตัวเลขที่อยู่หน้าทศนิยมนะครับ ว่ามันเป็นตัวเลขที่มีกี่หลัก อ่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งความจริงเคยเขียนแล้วทีหนึ่งเนาะ เรารู้ว่า 10 กำลัง 1 ก็คือเลข 1 กับเลข 10 เลขขอโทษทีเลข 1 กับเลข 0 มันมี 2 ตัวถูกไหมครับ งั้น 1 กำลัง 10 เนี่ยมันจะมี 2 หลัก โอเคไหม1กับ10กำลัง 1 10กำลัง 1 มี 2 หลัก 10กำลัง 2 ได้ 100 100 คือ 100 ใช่ไหมครับ ก็จะมี 3 หลัก 10กำลัง 3 ก็จะมี 4 หลัก ใช่ไหมครับ แล้วก็คิดมาเรื่อยๆ พอเป็น 10กำลัง 8 ก็จะมี 1 มี 2 หลัก 2 มี 3 หลัก 3 มี 4 หลัก 8 ก็ต้องมีกี่หลัก 9 หลัก ใช่ไหมครับ และ 10กำลัง 9 ก็จะต้องมี 10 หลัก หมายความว่ามันต้องเป็น 10กำลัง 9 ก่อนนะลูก มันถึงจะเริ่มมี 10 หลัก ต้องเป็น 10กำลัง 9 ก่อนจึงจะเริ่มมี 10 หลัก ดังนั้นไอ้ 10กำลัง 8 เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 8 จุดอะไรก็แล้วแต่เป็น 9 หลักทั้งหมดนะครับ ดังนั้น 10กำลัง 8.686 ก็เลยเป็นตัวเลขที่มี 9 หลัก โอเคคำตอบข้อที่ถามว่ามีกี่หลักคำตอบคือ 9 หลัก ผ่านนะครับ ไปต่อนะ ต่อไปข้อที่ 3 โจทย์กำหนด ลอน 2 เท่ากับ a มาให้ลอน 3 เท่ากับ b ให้หาลอน 45 ในรูปของ a และ b อ่ะลำดับแรกเราหาเลยลอน 45 นักเรียนทราบอยู่แล้วเวลาเจออย่างนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเฉพาะเนาะก็เป็นลอนของ 3กำลัง 2 คูณ 5ลอนก็เหมือนล็อกอะลูกมันเหมือนตัวล็อก2ล็อกที่ตัวล็อกคูณกันอยู่เราก็แยกออกเป็นล็อกที่บวกกันก็จะได้กลายเป็นลอน 3กำลัง 2 ที่บวกอยู่กับลอน 5ดังนั้นลอน 3กำลัง 2 มันหมายถึง2ลอน 3ถูกไหมครับที่บวกกับลอน 5ก็แทนค่า 2 ไปลอน 3 ก็คือ b โจทย์กำหนดมาแล้วใช่ไหมเนี่ยลอน 3 เป็น b ฝั่งนี้ก็บวกอยู่กับลอน 5โอเคอันนี้ก็ได้ลอน 45 ปัญหาคือไปต่อไม่ได้แล้วลอน 5 คืออะไรวะไม่รู้ใช่ไหมครับงั้นตอนนี้เราแทนค่าลอน 3เรายังไม่ได้แทนค่าลอน 2เดี๋ยวไปดูไอ้เจ้าลอน 2 ก่อนว่าลอน 2 จะเป็นอะไรได้เนื่องจากว่าลอน 5 เราหาค่าไม่ได้โอเคไหมครับจากที่เขากำหนดมาขอโทษทีเดี๋ยวคุณตั้งไอ้นี่เป็นสมการที่ 1 ก่อนพอได้ลอน 5 เดี๋ยวเราจะมาแทนค่ากลับนะจากลอน 2 เท่ากับ a ลอน 2 เนี่ยหมายถึงล็อก 2 ฐาน e เท่ากับ a ครูแยกมันออกมันหมายถึงล็อก 2 ส่วนล็อก e เท่ากับ a ล็อก 2 คูณอยู่ขอโทษทีล็อก e หารอยู่ย้ายล็อก e ขึ้นมาคูณมันก็เลยเป็น a ที่คูณอยู่กับล็อก e โอเคนะเป็น a ที่คูณกับล็อก e นะเสร็จแล้วครูก็มาพิจารณา เอ๊ะมันมีสมบัติอยู่ตัวนี้บอกว่า ลอน2บวกลอน5เท่ากับ1ความจริงก็ไม่ใช่สมบัติอะไรหรอกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนี่ย ล็อก2บวกล็อก5เท่ากับ1ลูกครูสับสนระหว่างล็อกกับลอนและลิ้นพันกัน ใช่ไหมมันเป็นล็อกฐานเหมือนกันเพราะไม่ได้เขียนฐานหมายถึงฐาน10ถูกไหมล่ะมันก็หมายถึงล็อกของ2คูณ5เท่ากับ1ล็อก2คูณ5ก็เหมือนล็อก10อ่ะไม่ได้เขียนฐานก็คือฐาน10อ่ะมันก็คือล็อก10ฐาน10เท่ากับ1นั่นแหละ ใช่ไหมดังนั้นลอน2บวกลอน5เท่ากับ1นี่ต้องจำได้นะเคยพูดไปทีนึงแล้ว ก็ ครูก็ย้ายไอ้นี่มาเลย ล็อก2ใช่ไหมครับ ล็อก2ก็มีค่าเท่ากับอะไร เท่ากับ ลอน ขอโทษทีล็อก2ค่าเท่ากับ1ลบ ล็อก5ใช่ไหม ย้ายไอ้นี่มาบวกมันเป็นลบงั้นไอ้ล็อก2มีค่าเท่ากับ1ลบล็อก5ครูก็มาทำต่อนะ งั้นไอ้ล็อก2นี่เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็น1ลบล็อก5นะครับ งั้นครูทำต่อก็จะเป็น1ลบล็อก5ใช่ไหม1ลบล็อก5เท่ากับ a คูณกับล็อก e เสร็จแล้ว1ครูก็ย้ายตรงนี้มาลบซะ จาก a ล็อก e ก็เป็น ลบ a ล็อก e เสร็จแล้วไอ้ล็อก5คูณบวกอยู่ฝั่งนี้ครูย้ายมาฝั่งนี้ มันก็เลยมีค่าเท่ากับล็อก5ไปต่อไม่ได้ขอโทษทีนี่คือล็อก e มีค่าเท่ากับล็อก5โอเคไหมงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อย ตรงนี้หมายถึง 2b บวกอยู่กับลอน5ลอน5ก็คือล็อก5ฐาน e เท่ากับอีกสักบรรทัดหนึ่งก็เลยเป็น 2b ที่บวกอยู่กับ ล็อก5ใช่ไหมครับล็อก5ฐาน e มันก็คือ ล็อก5ส่วนด้วยล็อก e ขอเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นสมการที่1อันล่างสุด โอเคนะฝั่งซ้ายนี่คือลอน45เพราะตอนนี้ครูได้ค่าล็อก5แล้วใช่ไหมล่ะ พอครูได้ค่าล็อก5ครูบอกครูก็แทน ในสมการที่1พอครูแทนในสมการ1ครูก็จะว่าลอน45ของครูเนี่ย ก็จะเท่ากับ 2b บวกกับล็อก5ล็อก5ก็คือ1ลบ a ล็อก e ถูกไหม แล้วมันเป็นส่วนด้วยล็อก e ก็แสดงว่าทั้งหมดนี้ส่วนด้วยล็อก e โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้ว อ่ะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่ามันเท่ากับ 2b บวกกับ 1 ส่วน log e ใช่ไหม ก็แยกส่วนก็เป็น 1 ส่วน log e อันนึง อันนึงก็เป็นลบไอ้นี่ส่วนไอ้นี่ ใช่ไหม แล้วก็เป็นลบ a log e ส่วน log e log e ก็ตัด log e ตรงนี้ก็เป็น 2b ที่บวกกับ 1 ส่วน log e ก็ 0.4343 ลบ a อ่ะ ตอบให้สวยงามหน่อย ก็เป็น 2b ลบ a แล้วก็บวก 1 ส่วน 0.4343 ถ้าเกิดนักเรียนเอา 1 มันก็เหมือนขยับจุดไป 4 ตัว เหมือนหมื่นหาร 4,000 กว่า ถูกไหมครับ น่าจะได้ 2 จุดกว่าๆนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนคิดออกมา มันจะได้ประมาณ 2.43 เนาะ เอ้ย ขอโทษ 2.3 2a ย้ายเรียงใหม่ เรียงขึ้น เอาลบ a ขึ้นก่อน ก็เลยเป็น 2b ลบ a แล้วไอ้ตัวนี้หารกันก็ได้เท่านี้ อ่ะ ดังนั้นตรงนี้คือคำตอบนะครับสำหรับข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 กำหนดให้ x เท่ากับ ลอน 2 ส่วนด้วยลอน 3 เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะ จาก x เท่ากับลอน 2 ก็เปลี่ยนเป็น log 2 ฐาน e เนาะ ส่วนด้วยลอน 3 ก็เปลี่ยนเป็น log 3 ฐาน e นะ ดังนั้น x ก็เท่ากับ log 2 ฐาน e ก็คือ log 2 ส่วนด้วย log e นะ ครูก็เปลี่ยนไอ้เจ้าหารนี่จะเป็นคูณไปเลยนะ และไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็น log 3 ส่วน log e พอเปลี่ยนหารเป็นคูณมันก็เลยกลับเป็น log e ส่วน log 3 ทันนะ เสร็จแล้ว log e ก็ตัด log e ดังนั้นจะได้ว่า x ของเราก็จะเท่ากับ log 2 ส่วน log 3 ดังนั้นครูก็ move มันกลับจาก log 2 ส่วน log 3 เป็น log 2 ฐาน 3 ได้ โอเค อ่ะ ทีนี้โจทย์ต้องการหาค่า y อ่ะ จาก y เท่ากับแยกเลยนะครับ เดี๋ยวแยกตรงนี้เลยนะ ก็เป็น 3 กำลัง 2x คูณกับ 3 กำลัง 1 ใช่ไหม แล้วก็ลบ 1 ดังนั้นจะได้ y เท่ากับ 3 กำลัง 2 และไอ้เจ้า x ก็คือนี่ใช่ไหม เอามาแทนค่า มันก็เลยเป็น 3 กำลัง 2 แล้วก็ตามด้วย log 2 ฐาน 3 ที่ยังคงคูณกับ 3 กำลัง 1 ก็คือ 3 นะครับ แล้วก็ลบ 1 ไม่ใช่เอาเผลอเอา 3 ลบ 1 เหลือ 2 ใช่ล่ะ ไม่ได้นะ ตรงนี้ต้องทำตรงนี้ก่อนนะ นั้นก็ได้ y เท่ากับ 3 ยกกำลัง log 2กำลัง 2 ฐาน 3 ไอ้ 2 ตัวหน้ากระโดดมันขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่ยังคงคูณกับ 3 แล้วก็ลบ 1 ดังนั้น y ก็จะเท่ากับ ตรงนี้ 3กำลัง log ฐาน 3 ตัดทิ้งไปเหลือ 2กำลัง 2 ที่คูณกับ 3 แล้วก็ลบ 1 เราต้องทำตรงคูณก่อนใช่ไหม2กำลัง 2 ได้ 4 คูณ 3 เป็น 12นะมันคือ 12 ลบ 1 ผลลัพธ์ตรงนี้จะตอบ 11 ครับ โอเค ก็อันนี้ทำเฉลยต่อให้จากครั้งที่แล้วนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เท่านี้ครับ สวัสดี